เด็กหญิงพิมพิสาบุญแสง เด็กหญิงศศิพิมลกิ่งมาลา เด็กชายครองภพกรประดับ เด็กชายปานวัฒน์แก่นท้าว เด็กชายรัชตะเครือเอี่ยม เด็กหญิงปนัดดาเหลืองใส เด็กชายเตชินพลสัง เด็กชายธีรพัฒน์ทางกระโทก เด็กหญิงนภัสออมสิน เด็กหญิงพรชิตาสัพพคุณยา เด็กหญิงภัทรศยามั่นสัง เด็กหญิงสุธาสินีสุนทร เด็กชายพิพัฒน์สุวรรณา เด็กหญิงนายนาเทียมผล เด็กชายเชตุพลเหล่าเสง เด็กชายจิรายุภูมิลา เด็กหญิงธัญพรพงบุตร เด็กหญิงณัฐธิดาถาวรทวีสิน เด็กชายพงศิริแก้วไพศาล เด็กชายศิวกรบุญเรือง เด็กชายปิยวัฒน์ดาวใส เด็กหญิงวรวีศรีโสธรา เด็กชายสุรัชชาติงามสำริด เด็กหญิงพิมชนกหอมเกต เด็กชายอนุภาพจันยา เด็กชายธนวัฒน์บุญเต็ม เด็กชายชัยพัฒน์สารพีทอง เด็กชายโภคินบุญพันธ์ เด็กชายวรรบคำชนะ เด็กชายสรายุทธสถานคง เด็กหญิงนรินนันท์เนตรแสงสี เด็กหญิงณัฐนรีไตรสันทนัย เด็กชายชัยพัฒน์ชัยศรี เด็กหญิงปิยพรนันทรัตน์
เด็กหญิงกัญญาพลูจันทร์ เด็กหญิงภัทรมนคำมา เด็กชายสิริชัยมวรคุณอง เด็กชายปรเมศศรีสะอาด เด็กชายภัคพลพลีชมพู เด็กหญิงกัญญาพัฒน์มีนาเสียว เด็กหญิงวราพรโยไล เด็กชายธีรวัฒน์วารีประภา เด็กหญิงณัฐการวังจอ เด็กชายจินนะสมเจริญ เด็กชายยานกรพ่วงประโคน เด็กหญิงการพิชาอินตา เด็กหญิงทันทิตาทองคำ เด็กชายภัทรดนัยปรีดา เด็กชายจิรทีปไม้กระจับ เด็กหญิงธัญลักษณ์ปานแสง เด็กหญิงนิชาพัฒน์พวงประดับ เด็กหญิงสุนันทาสมฤทธิ์ เด็กชายนวพลน้อยกระมล เด็กชายกนภัทรชูอิน เด็กหญิงทักษอรแซ่ตัน เด็กชายณัฐพัฒน์ชอบธรรม เด็กหญิงกัญญาภัคปัญญาพร้อม เด็กชายวายุภักษ์โพเลาะ เด็กชายฤทธิชัยสามารถ เด็กชายสัญญากรยวงศรี เด็กหญิงสุภาวินีผิวจันทร์ เด็กชายณัฐวัฒน์เครือพันธ์ เด็กชายธนดลมูลทองสุข เด็กหญิงชุติมาประสมศรี เด็กหญิงวรรณภาเตรำ เด็กหญิงมุทิตาสุภาจิต เด็กหญิงรมิดาธนพรฤทธิ์ เด็กชายกฤษดาอัศแม เด็กชายณัฐการมั่นคง เด็กชายทัชนนท์อ้นเจริญ เด็กชายพัชรพลจ้องศักดิ์ เด็กชายลาภวิทย์แก้ววิเศษ เด็กชายวรพัฒน์ตราการ เด็กหญิงนิยาพรศรีเวช เด็กชายอชิรวิทย์น้อยบัณฑิต เด็กหญิงปุญญวีพึ่งทอง เด็กชายพัสกรพินนารำ เด็กหญิงสุพิศราคำราม เด็กชายปิยภักดิ์พึ่งสุข เด็กหญิงปุญญนุชวงจีน เด็กหญิงปุญญภาจันทรศรี เด็กหญิงสิริการใจดี เด็กหญิงกัลยาแซ่กิม เด็กหญิงพิตินันพุทธกมลชาติ เด็กหญิงนัชชาสวนเกต เด็กชายวันเฉลิมแสงนาค เด็กหญิงกาญจนาพีน้อย เด็กชายธนภูมิแสงขยัน เด็กหญิงพรประวีพันผลพานิช เด็กชายณัฐรสเกาะแก้ว เด็กชายธนพัฒน์สิงห์มาเทน เด็กชายธีรวิทย์สายเสมา เด็กหญิงธนิดาอินทชัย เด็กหญิงนัชนันเรียกกลาง เด็กชายเดชาวัฒน์ม่วงศรีจันทร์ เด็กชายทรงกรดผู้ดำรง เด็กชายวัชระมุราสถิต เด็กหญิงกัญญาศรีบุญ เด็กชายภูตะวันแดงหนุน เด็กหญิงพันวิสาแป้นจันทร์ เเด็กชายจินพัฒน์สมเจริญ เด็กหญิงปริยานีศิลปะชัย เด็กชายสุรพัฒน์ธัญญาวัฒนา เด็กหญิงวรพิชาสุภาพกาย เด็กหญิงชมพูนุชป้องศรี เด็กชายอิทธิพลอ่อนสำรี เด็กชายภูวนันท์แจ้งสว่าง เด็กหญิงชยานินนารกร เด็กชายธีรพันธ์ปัญญา เด็กชายธีรเดชรุ่งเรือง เด็กชายณัฐพลแก้วทอง เด็กหญิงประภัสสรจันนิน เด็กหญิงลูกน้ำพิมมีลาย เด็กชายอรัชพรวรรณวงศ์ เด็กหญิงภัทราวดีแป้นลาภ เด็กหญิงสุกัญญาสิริอุปถัมภ์ เด็กหญิงสุภาวดีพิมพี เด็กหญิงภัทริยาสิริสาร เด็กชายธนกฤษแจ้งคำ เด็กหญิงรวิภาชูสืบสาย เด็กหญิงเบญจมาภรณ์คงเนียม เด็กหญิงลลิตาพรหมสาขาณสกลนคร เด็กชายธีรเทพจันทนา เด็กชายประพลอุดมโพธิ์
เด็กหญิงวรรณยามโหรี เด็กหญิงภัทธิดาคำแท่ง เด็กชายธันวาเฉิดฉาย เด็กชายพัชรพลนกเยือน เด็กหญิงปวริศาพงสว่าง เด็กหญิงวริศราคุณนาทน เด็กชายบุญยวัฒน์ เด็กชายวรเมธแก้วเฉลียง เด็กหญิงคุณธิดาเอกธรรม เด็กหญิงพันธิพาพีรยาประภา เด็กชายปุญญวัฒน์สีดำ เด็กหญิงชลดาสุขประเสริฐ เด็กชายพัสกรมนทิน เด็กชายกนก เด็กหญิงฟ้า เด็กชายณัฐวัฒน์ทัศนสอน เด็กหญิงชัญญพักษ์ปินตานนท์ เด็กชายธีรพัฒน์ปัญญา เด็กหญิงกนกนุชพันนวงศ์ เด็กหญิงชาลิสาสุวรรณกุล เด็กชายวรัตนันใจพัก เด็กชายภูรีสุขล้ำเลิศ เด็กชายจิรายุพิรมไกรพัก เด็กหญิงพิชามนรัศมี เด็กหญิงอรภาปฏิไทยกร เด็กชายธนกรอุตตมชะ เด็กชายณภัทรนาควิโรจน์ และเด็กชายจตุพลสุขศรี